สวัสดีครับ ผมตั้มชัวร์นะครับ วันนี้ พามาชมตัว Yaris ที่เป็นสุดของ Yaris เลยนะครับ เป็นตัวปีโฉม สองพันยี่สิบ Yaris Cross ครับผม แค่ชื่อก็น่าใช้แล้วนะครับ ส่วนสเปครอบด้านเนี่ย ทางโรงงานเขาให้มาเลยนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับผมโฉบเฉี่ยวสวยงามมาก ส่วนล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขอบ สิบหก ลายดอกซากุระนะครับ สวยงามและดุดันมากๆนะครับผม ส่วนตัวด้านท้ายนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบ ฮาโลเจนปกตินะครับ ฝาท้ายเปิดแบบไฟฟ้านะครับ กดปุ๊บดึงขึ้นได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆ ตัวนี้ Yaris Cross เป็นพระเอกของงานนี้เลย เรามีอยู่สองสีนะครับ สีดำและสีแดง นะครับผม ตัวนี้เป็นเทียบเท่ากับรถป้ายแดงได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านใน นะครับ ด้านในของตัวรถเนี่ย มันก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะหนังเราจะใส่ให้เป็นสีดำ ตะเข็บแดงนะครับ สปอร์ตมากๆนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะเป็น พวงมาลัยนะครับ ปุ่มควบคุมเราให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม แอร์ดิจิตอล หน้าจอสัมผัสนะครับ พร้อมระบบบลูทูธ มีกล้องมองหลังมาด้วยนะครับผม แล้วก็คันนี้ Yaris Cross ของเราเนี่ยใช้เป็นระบบปุ่ม Push Start นะครับ กดสตาร์ทง่ายขับขี่ง่ายนะครับผม ทีนี้ เรามาชมเรื่องราคากัน นะครับ สองคันนี้นะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ เดิมทีเนี่ยถ้าเป็นป้ายแดงก็ เกือบ เจ็ดแสน นะครับผม แต่ทีนี้เราขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน เนี่ยเรามีการรับประกันให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ เกิดปัญหาอะไรเข้ามาหาเราได้เลยที่ โตโยต้าชัวร์ สมิธสาขาอ่อนนุชนะครับ คันนี้เราขายเลยครับ สองคันนี้ ส่วนสินเชื่อในการทำรีไฟแนนซ์เอ่อในในการซื้อรถนะครับผม ก็สามารถติดต่อทางทีมงานของเราได้เลยนะครับผม หรือว่าติดต่อมากับผมโดยตรงได้เลย คลิปนี้ขอบคุณครับ